สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาปล่อยสกุชชี่ค่ะ ค่าส่งนะคะ เริ่มต้นที่ สี่สิบบาทค่ะ ปลายทางเริ่มต้นที่ ห้าสิบบาทนะคะ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ชื่อคลิปค่ะ สามารถสั่งของได้ใน Shopee นะคะ Shopee ก็สั่งได้นะคะ ส่งของนะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นชิ้นนี้เลย ตำหนิก็จะแบบนี้เลยนะคะ แตกๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อก็จะประมาณนี้ค่ะ แพ็กเกจนะคะ สนใจแคปภาพนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ สามสิบห้าบาทค่ะ ถ้าได้ยินเสียงไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งราคาไว้ในรายละเอียดด้วยเนาะ ต่อไปก็จะเป็นสกุชชี่หัวใจค่ะ นี่นะคะ ตำหนิแตกแบบนี้เลยนะ เป็นของ Creamy Candy นะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ แพ็กเกจยับนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ สี่สิบห้าบาทค่ะ สนใจแคปภาพนะคะ ต่อไปก็จะเป็นไอศครีมค่ะ อันนี้แพ็กเกจค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะซ่อมไปให้นะ อันนี้ตำหนิก็จะแบบนี้เลย อืม ตำหนิถือว่าแรงมากเลยนะคะ แบบนี้เลยนะ ตำหนิแรงนะคะ ชิ้นนี้ราคาชิ้นละ สี่สิบบาทค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสกุชชี่พายชวาค่ะ อันนี้ไม่มีกล่องนะคะ นี่ค่ะตำหนิ ตำหนิเยอะนะ นี่ พอคนรับได้นะคะ นี่ กล้องไม่ชัดเลย นี่นะคะ มีข้างหลังนะ โอ้ นี่นะคะ เนื้อก็จะประมาณนี้ค่ะ ชิ้นนี้ชิ้นละ แปดสิบบาทนะคะ ทักมาต่อรองราคาได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นมะม่วงค่ะ อันนี้แกะแพ็กเกจแล้วนะ นี่ ตรงนี้ก็จะแบบนี้เลย แตกทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะคะ แตกทั่วตัวเลยนะ นี่จุกก็จะขาดนะคะ จุกใกล้จะขาดแล้ว อันนี้ราคา ห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปก็จะเป็นนกฮูกค่ะ ของครบนะคะ นี่ ตำหนิก็จะแตกทั่วตัวเหมือนกันนะ นี่ แตกแบบนี้เลยนะคะ มีลายเส้นค่ะ อันนี้ ราคาชิ้นละห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เลย เป็น แอร์แคร์คิตตี้ค่ะ สีช็อกโกแลตนะคะ มีแท็กค่ะ เนื้อจะ ไม่ slow นะคะ เป็นแบบนี้นะ อันนี้ราคาชิ้นละสี่สิบห้าบาทค่ะ ต่อไปจะเป็นแก้วนะคะ แก้วคิตตี้ค่ะ ก็มีแค่นี้นะ เท่าที่ดูก็ไม่น่าจะมีแล้วนะคะ ไม่มีแพ็กเกจนะคะ อันนี้ให้ยี่สิบบาทค่ะ ยี่สิบบาทนะ ต่อไปจะเป็นแก้วซูมิโกะค่ะ ตำหนิก็จะมีข้างหน้านะคะ มีตรงที่จับแก้วนะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เนื้อก็จะไม่สโลว์เหมือนกันนะคะ นิ่มๆ อันนี้ราคาหกสิบบาทค่ะ ต่อไปก็จะเป็นพวกบันนะคะ อันนี้บันชูก้าก่อน เอ้ย บันคริสต์มาสนะคะ นี่นะคะ แท็กใหม่มาก มีตำหนิแค่ตรงนี้นะคะ สีมันลอกนะ อันนี้ราคาสามสิบห้าบาทค่ะ ต่อไปเป็นบันชูก้าค่ะ อันนี้ไม่น่ามีตำหนินะคะ เท่าที่ดูนะ อันนี้ราคาห้าสิบห้าบาทนะคะ ต่อไปเป็นขนมปังคาเฟ่ค่ะ ตำหนินี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปก็เป็นบันจัมโบ้นะคะ นี่ อันนี้ใหม่มากเลยนะคะ อันนี้ไม่มีตำหนินะคะ ให้ราคาห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปเป็นคิตตี้ เป็นของแบรนด์ ดิสนีย์นะคะ อันนี้ไม่ก็ไม่น่าจะมีแพ็กเกจนะคะ ได้มาก็เป็นแบบนี้เลย อันนี้ให้ราคาแปดสิบบาทค่ะ ต่อไปเป็นหมานะคะ อันนี้ไม่มีตำหนิเหมือนกันค่ะ ไม่มีแท็กนะคะ อันนี้ยี่สิบห้าบาทนะคะ ยี่สิบห้าบาทค่ะ ต่อไปเป็น นี่ ของซานคิวนะคะ ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรเหมือนกัน ตำหนิก็ด้านหน้าค่ะ แล้วก็ตรงข้างๆนี่เลยเป็นแบบนี้นะ อืม กล้องไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ แต่ข้างหน้าแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ราคาสามสิบบาทค่ะ ต่อไปก็เป็นสกุชชี่นกฮูกแบบกล่องนะคะ ของปูนินะคะ อันนี้ตำหนิก็แค่ข้างหน้านะคะ นี่ ตำหนิข้างหน้าแบบนี้เลยนะคะ ข้างหลังก็ไม่มีนะคะ มีของครบนะ อันนี้ให้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่นะคะ สนใจแคปภาพนะคะ สกุชชี่ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้นะคะ ใครสนใจแคปรูปมาสั่งได้ในไลน์นะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ